ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ผมกลับมาแล้วครับ เสียงผม กำลังหายดี เฮ้ <coughs> ย ล่าสุดมันหายดีแล้ววะเฮ้ยมันไปหายอะไรวะ เสียงมันหายแล้วเป็นปกติ เอาแล้วตอนนั้นเสียงเป็นไง ก็ประมาณเฮ้ยไม่ไหวแล้วจะคิดว่าพูดอะไรไม่ออกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันแหบมัน แหบเกินหรือเปล่าวะ มันก็จริงอะนะ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
โอ ยแกก็คิดว่าอย่างนั้นคิดว่ามันจะไม่กลับมาซะแล้วอีก
โอ
เอ้ยอย่าไปสนใจมันเลย ไอ้ ใครนะที่บอกว่า หายแล้วกลับมาพากให้ ก็ตามสัญญาไงทุกคนนี่ไงก็หายแล้วเฮ้ยแล้วเอายังไงต่อดีเนี่ยเดินเช็คป่าเฮ้ย เจอแล้วลิลีน่า ลิลีน่าเหรอ นี่วางวงพิษไปนี่แหละ นี่ นี่พิษพิษสวงนี่รู้จักหรือเปล่าพิษพิษสวงอะ พิษสวงบ้าบออะไร หืม แล้วเคยเห็นลูกบอลกิงกี่ไหม อย่านะอย่าปล่อยอย่าคิดปล่อยใส่มังกันกล้าผู้นี้เด็ดขาด เดี๋ยวจะปล่อยพิษที่ร้ายแรงที่สุด ใส่เธอให้ดู นี่เอาไปกินนี่พิษนี่นี่รู้จักพิษหรือเปล่า Do you know พิษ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 อะฮะพิษอ้ายไม่เอาละค่ะโตโร่ถึกนักเหรอฮะดีว่าถึกเหรอเอ้ยโตโร่ flicker โยกไปเลย ไอ้จ้า double kill ฮะลากหัวคมคมเอลสูก็มีปืนธรรมดานะบอกให้ ปุ่มยิงธรรมดาอยู่ใกล้ๆเอง นี่ยิงธรรมดายิงธรรมดา
ถอยก่อน
เอ้ยเอลสุฝากไว้ก่อนเถอะ เจ็บชะมัดโดนยิงทีเดียวตายเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครบอกให้มาเสือกข้างล่างล่ะฮะ เอ้ยไม่ได้เสือกแค่รู้สึกว่าไม่สบายใจเท่านั้นเอง เอ้ย วางพิษนี่วางวงพิษเข้าให้นี่นี่นี่ นี่แล้วก็วางแล้วก็พ่นพิษเข้าไว้นี่นี่ พิษน่ะเป็นอะไรที่อันตรายมาก รักษาไม่ทันก็เท่ากับชีวิตตุย ตุยคืออะไรตุยคือปุริเย่ เอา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 อยากตุยก็เข้ามา ใครไปอยากตุยอ่ะหมอหมอก็ไม่เกี่ยวหมอหมอเอาได้หมดนะกระทิงดุพวกนี้เอาได้หมดได้หมดเหรอ ตายซะ งั้นก็ตายซะเอลซุมานี่เอลซุเอลซุมานี่เอลซุมานี่ตายเอลซุตายเฮ้ยนี่เรียนนะบังอาจไอ้เจ้านี่นี่ตาย ตายตาย ตายซะ ตายอ้อโอ้ยพิษรุนแรงเหลือเกิน พิษทำฤทธิ์ซะแล้วท้องเสียซะแล้ว เกี่ยวอะไรกับพิษเราอ่ะ พริกพริกเธอเป็น พริกเพลงเธอเป็นรัก เกี่ยวอะไรอ่ะพริกพริกพิษพิษนี่พิษนี่เออหมอไม่เกี่ยวไปก่อนแล้วโอ้โหโอ้ แรงเหลือเกิน โอ้พิษนี่มันรุนแรงเหลือเกินโอ้ โอ้ยเกือบตายหมอ อืมดีแล้วไม่ตาย กระทิงดุยังต้องหนีโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินพิษของมันกังก้านี่ รู้จักหรือเปล่า พิษที่ทำให้คนหลงรักอ่ะ มันไม่มีหรอกว้าย มีมีแกรกก็ว่ามันไม่มีนะ มีสิเชื่อนี่นี่ นี่เห็นไหมแม้แต่หมาหมาหมาเราไม่ใช่แม้แต่จิ้งจอกยังรักเรากระทิงก็รักเรา โอ้ยหมอมันตายแล้วเฮ้ยพิษตายแล้วเฮ้ยเอาเลยเอาเลยพวกเราพิษตายแล้วพิษมันตายเอ้ยเอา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 ให้เต็มที่ ดูดดึงแกลกระเบิดพลังอ้ายหมอไม่รอดแล้วโอ้ยไม่น่าเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปอย่างนั้นเลย แล้วคิดยังไงล่ะ ฮะพิษมันกล้าแรงไหมแรงพอไหม หมอได้รับความชิบหายแล้ว อืมบางอาจทำมังกะก้าไว้ก็สมควรได้รับแผลที่เจ็บปวด เฮ้ย
Has been defeated.
นี่นี่คลิปขอหน่อยนี่นี่ พิษนี่นี่แน่
Ally has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ยนี่พิษเป็นไงพิษพิษรุนแรงนี่พิษ พริกพิษพิษไม่ใช่พริก พิษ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 แล้วเออ นั่นแหละ มันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้เฮ้ย เอาละ สู้ๆครับทุกคน กำลังลงไปแล้วเย้ยเย้ยวางพิษนี่แน่เฮ้ยโตโร่ว่าไงเนี่ย โอ้ยโดนพิษ พิษมันแรงเหลือเกินโอ้เข้าถึงเนื้อถึงหนังเต็มๆเลย โอ้โตโร่เกี่ยวอะไรโตโร่ขอร้องเปลี่ยนชีวิตตัวเองเถอะ เฮ้ยเจ้าครับตัวนี้อะไร แมงกุจิไม่รู้จักพิษหรือเปล่าเฮ้ยแล้วรู้จักป้อมหรือเปล่า นี่รู้จักป้อมไหมป้อมตีตายเลย โอ้ยกว่าป้อมมันจะแตก หายไปเลย เอาแล้วก็ประเด็นอยู่ตรงกลางให้เจ้า ไม่น่ารอดโดนไหลขนาดนั้นโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกิน นี่นี่เออ โอ้ยขอหน่อยเถอะ ให้โอกาสได้ตั้งตัวกันบ้างเถอะ เจ็บปวดชิบหายในแต่ละรอบเอาที่เมด หมอไม่เกี่ยวหมอหมอระเบิดพลังหมอ หมอพิษมันแรงเหลือเกินโอ้ยไอรีไม่เกี่ยวนะคะไอรีก็ไม่เกี่ยวนะคะโอ้ยไอรีถอยก่อนโอ้ยเกือบตายเลย หมอ เออไม่ดูดวิญญาณ เอาดูดไม่โดนเหรอเอาตายได้ยังไง ไอรีไม่รู้ไอรีโดน เพชรมันรุนแรงเหลือเกินไอรียังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ อืมแม่หนูไอรีถูกต้องแล้วพิษมังกรกาดมันรุนแรงอยู่แล้วนี่ หมอปล่อยพิษมาสิหมอไม่กลัวหรอก นี่ทุบพื้นเขาให้หมอไม่กลัวหรอกมาเลยพิษพิษอะไรนี่ หมอมันเข้าถึงเนื้อไปเลยนี่เอาอีกไหมล่ะฮะ ฮะฮะรู้จักหรือเปล่าจิ้งจอกเก้าหางรู้จักหรือเปล่าฮะ แกรกเพิ่มเลือดให้ แกรกฟื้นฟูเลือดให้แกรกดึงไม่โดนดึงว่าว แกรกขอโทษแกรกดึงวิญญาณทั้งนั้น นี่แน่เป็นไงล่ะเอลสูโดนไปทีหนึ่งโอ้ยพิษมันแรงเหลือเกินโดนทีเดียวตายเลย เอาเอาเอา หมอทุบพื้นหมอ หมอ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 ระเบิดหมอโอ้ยพิษมันแรงเหลือเกินหมอ โดนอีก อะไรเนี่ย ทำไมมันถึงเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ หมอ ร้องอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็จับ ทำเป็นซาชิมิเลย ซาชิมิอะไรเนื้อวากิวชัดๆเนื้อวากิวที่ไหนละวะ ดูดวิญญาณนี่เอลสูไปไหนลากหัวคมๆเฮ้ยจะจะเฮ้ยนี่นี่รถเกาะนี่เติมไปนี่นี่ นี่ไอริเออเดี๋ยวก็จับทำ ซาชิมิเลยไม่เมซาชิมิบอกไปแล้ว แล้วจะให้ทำอะไร เอ่อทำอะไรนะเออเออเออมาระเบิดพลัง เออ ทำซ่าเลยไหมฮะเออ นี่ไปตายซะเออหมอโดนอีกแล้วเหรอ เอลสุลากหัวของผมอ้าว อ้าวตายได้ไงจิ้งจอกเก้าหาง ไม่รอดอ่ะยังไงก็ไม่น่ารอดอ่ะจิ้งจอกเก้าหางโดนขนาดนี้อ่ะ โอ้โหพลังของมันนี่รุนแรงเหลือเกิน ฉันรับไม่ได้ นะ ด้วงแผงฤทธิ์เป็นไงล่ะด้วงแล้วแผงฤทธิ์ยังไงแผงฤทธิ์นี่ตายเพราะพิษโอ้ยพิษรุนแรงเหลือเกินสารพิษจากมังกาก้าโอ้เอลสูวิ่งหนีหนีแล้วเอลสูหนี อือหือไม่น่ารอด อืม เอ่อถ้าเกิดมีอาการไอจามขึ้นมาก็คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันคือเสียงของ คนพระเองครับ มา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 โตโร่มานี่มาเดี๋ยวมานี่มานี่เดี๋ยวทำซอยจุโตโร่มาเออไม่เกี่ยวกระทิงไม่เกี่ยวกระทิงยังไม่อยากเป็นซอยจุอืมรอดไปนะ นี่นี่เป็นแมงกุจิแมงกุจิทอดเลยนี่ทอดกินเลยฮะรู้จักเปล่ามาเนี่ยมาทำ ล่าให้กินซะนี่ลู่ด้วยลู่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะลู่ไม่เกี่ยวลู่เป็นของหมูเฮ้ยไม่เกี่ยว มานี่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 เดี๋ยวจะทำเป็นทำเป็นทำเป็นเออทำเป็นอะไรบอกด้วยสิเออหมอ ซอยจุอร่อยอร่อยดีๆนี่เองโอ้ย โอ้ยในที่สุดก็ชนะสักทีโว้ย และอาการชนะนี่มันก็ดีใจเหลือเกินเย่เย่เย่ แล้ว คนที่ได้ เอ็ม วี พี ได้แก่ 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 ได้แก่เอ้ยเมื่อไหร่จะ กดสักทีเนี่ย เออใจเย็นๆปั๊บนี่ขึ้นมานี่ไง นี่ <coughs> โอ้ย พากซะเจ็บคอเลย อืม เอ็ม วี พี อ่ามีบัตรป้องกันดาวด้วยไม่ใช่บัตรเพิ่มดาวสิ เอ็ม วี พี ได้แก่ มันกาก้าผู้ถือพิษที่รุนแรงที่สุด แม้แต่โตโร่ยังกลายเป็นซอยจุอือหือ จุจริงๆครับ